พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ร่างกายก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ เบื้องหลังจริง ๆ แล้วมันคืออะไร เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับโปรตีนตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันครับ คำถามนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเลยนะครับ คงเคยนึกอยู่ในใจ แล้วความลับส่วนสำคัญเนี่ย มันก็ซ่อนอยู่ในโปรตีนที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองนี่แหละครับ แต่ว่าเจ้าโปรตีนตัวเนี้ยจะถูกสร้างน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ เลย เมื่อเวลาผ่านไป และตัวละครเอกในเรื่องราวของเราวันนี้ก็คือคอลลาเจนครับ โปรตีนที่ได้ชื่อว่าเป็นโปรตีนแห่งความอ่อนเยาว์เลยทีเดียว แล้วคอลลาเจนมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าคอลลาเจนเนี่ยมันเหมือนเป็นโครงสร้างหรือเป็นกาวที่คอยยึดส่วนต่างๆ ในร่างกายของเราเอาไว้ด้วยกันเลยนะ ตั้งแต่ผิวหนังไปจนถึงเซลล์เลยทีเดียว มันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างในร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นนั่นเองครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามีถึง 5 ชนิดหลักๆ เลย และแต่ละชนิดก็ทำงานแตกต่างกันด้วยนะ อย่างชนิดที่ 1 ก็จะอยู่ในผิว กระดูก เส้นเอ็น ส่วนชนิดที่ 2 ก็จะอยู่ในกระดูกอ่อน ข้อต่อต่างๆ หรือชนิดที่ 3 4 5 ก็จะดูแลส่วนอื่นๆ ทั้งกล้ามเนื้อ หลอดเลือด ไปจนถึงเส้นผมของเราเลยครับ เอาล่ะครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ของเรื่องราวในวันนี้ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือน ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อคอลลาเจนเลยครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเริ่มจากชีววิทยาล้วนๆเลยครับ พอเข้าสู่วัยทองปุ๊บ ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนน้อยลง ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้เอสโตรเจนมันไปเกี่ยวอะไรกับคอลลาเจนล่ะ คำตอบก็คือมันเกี่ยวกันแบบโดยตรงเลยครับ เพราะว่าเจ้าเอสโตรเจนนี่แหละ ที่เป็นเหมือนกับสวิตช์ตัวสำคัญเลย ที่คอยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะครับ พอเป็นแบบนี้มันก็เลยเหมือนกับปฏิกิริยาลูกโซ่เลยครับ พอตัวกระตุ้นอย่างเอสโตรเจนมันลดลง การสร้างคอลลาเจนก็แน่นอนครับ ลดลงตามไปด้วย นี่แหละครับคือเหตุผลหลักเลย ที่ทำให้ระดับคอลลาเจนในร่างกายลดลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆ ในช่วงวัยนี้ แล้วพอคอลลาเจนมันลดลง มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราบ้าง มาดูกันครับ ผลกระทบเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องผิวเลยครับ ที่จะสูญเสียความเต่งตึง ความกระชับ แล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น ไปจนถึงเรื่องของผมและเล็บที่อ่อนแอลง เพราะว่าเคราตินที่เป็นส่วนประกอบหลักเนี่ย มันต้องอาศัยคอลลาเจนในการสร้างขึ้นมาครับ หรือแม้กระทั่งโครงสร้างกระดูกแล้วก็ข้อต่อ ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเหมือนกัน ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะหาคอลลาเจนมาเสริมจากที่ไหนได้บ้าง ถ้าพูดกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ย แหล่งที่มาหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกเลยก็คือจากสัตว์ครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะสกัดมาจากปลา เพราะว่ามันมีโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับของมนุษย์เรามากๆ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือจากพืชครับ ซึ่งอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปทดแทนคอลลาเจนโดยตรงนะ แต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ช่วยที่ดีมากๆเลย ในการกระตุ้นแล้วก็ปรับปรุงเรื่องการดูดซึมครับ พอเรารู้ถึงปัญหาแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะฟื้นฟูคอลลาเจนกลับมายังไงให้มันได้ผลดีที่สุดล่ะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือแค่การเติมคอลลาเจนเข้าไปอย่างเดียวเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ผลเต็มร้อยนะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือ ต่อให้เราเติมคอลลาเจนเข้าไปเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดฮอร์โมนที่เป็นตัวกระตุ้นเนี่ย ร่างกายก็อาจจะดูดซึมไปใช้ได้ไม่เต็มที่อยู่ดี นั่นก็หมายความว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ อาจจะอยู่ที่การปรับสมดุลฮอร์โมนนั่นเองครับ แล้วเราจะปรับสมดุลฮอร์โมนได้ยังไง คำตอบอาจจะอยู่ที่สารที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนครับ มันคือสารจากพืชที่มีคุณสมบัติแล้วก็โครงสร้างคล้ายๆ กับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราเลย แนวคิดก็คืออย่างนี้ครับ ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนที่มันลดลงไปได้ แล้วพอฮอร์โมนมันกลับมาอยู่ในระดับที่สมดุล มันก็จะสามารถกลับไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นตามกลไกธรรมชาตินั่นเองครับ และพอฮอร์โมนกลับมาสมดุลมากขึ้นนะครับ มันก็อาจจะส่งผลดีในอีกหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ใช่แค่เรื่องผิวพรรณที่ดูอ่อนเยาว์ขึ้นเท่านั้น แต่ยังอาจจะช่วยลดอาการอื่น ๆ ที่มักจะมาพร้อมกับวัยหมดประจำเดือนได้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่เล่ามา ก็นำมาสู่คำถามสำคัญ ที่น่าจะลองเก็บไปคิดกันต่อครับว่า แล้วเราจะสามารถดูแลและสนับสนุนร่างกายของเรา ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินี้ ให้ดีที่สุดได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแรง แล้วก็มีความสุขครับ